ทำไมอยู่ดีถึงกลับมาเป็นแฟชั่นเซ็ตนั้นได้
คือจริงๆมีแฟนคลับเรียกร้อง inbox มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าเฮ้ยทำไมช่วงนี้ไม่เห็นพี่กระต่ายแบบออกงานเลยงานเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าจริงๆกู้หุ่นอยู่คือแบบ ออกกำลังกายทุกวันเลยหลังจากส่งลูกโรงเรียนปั๊บก็คือเข้าฟิตเนสเลยกู้หุ่นพอเราหุ่นเริ่มมั่นใจอย่างเงี้ยเราก็ถึงกลับมาถ่ายตามคำเรียกร้องของแฟนคลับที่อยากเห็นแบบเราแซบอยู่รับงานแซบอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็ comeback เต็มตัว
อืม อืม
แซบกลับมาแซบเต็มตัว
อืมอ่ะไม่งั้นพี่ขอย้อนถามย้อนกลับไปที่ผ่านมาเราหายไปไหนมา
อือ หายไปเพราะว่าหุ่นมันไม่ได้ <laughs> คือแบบโบบามากลูกสองแล้วน้ำหนักขึ้น20กว่าโลประมาณ20กว่า
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าแบบโอ้ยไม่กล้าโชว์ยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอ
อืม
คือพอไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้เราก็แบบเอ้ยถ่ายหุ่นมันก็โอเคแล้วนี่อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็บอกแซบแล้วนี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยกลับมารับได้ใช่
อืมก็คือ
แล้วก็อายุ35ด้วยแหละ และคราวนี้ใช่ น้อยหน้าเพื่อนไม่ได้35เราเป็นตัวแม่แบบสาวแม็กซิมอย่างเงี้ยเราก็ต้องแซบนิดนึงใช
อืม อืมอืม่แสดงว่าที่ผ่านมาก็คือไปทำหน้าที่แม่และเมียมา
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะจะว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะก็คือพอมีลูกเนี่ยเราก็โฟกัสกับลูกด้วยแหละเพราะว่ายังเล็กอยู่แล้วตอนนี้ลูกเราเริ่มเข้าโรงเรียนแล้วเราก็เลยมีเวลาหันกลับมาแบบออกกำลังกายดูแลสปงสปาดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเออฉันก็แบบไม่ได้แย่อะฉันก็หุ่นก็โอเคกลับมาเริ่มเข้าที่แล้วเริ่มแบบสวยแล้วรับงานได้แล้วค่ะ
อืมคุณสามีว่าไงพอเห็นภาพแฟชั่นเซ็ตนั้น
เอาจริงป่ะแฟนหนูอ่ะเขา ชอบที่กระต่ายเป็นกระต่ายอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะคือตอนที่เรารู้จักกันอ่ะ
แบบไหนแบบเป็นแม็กซิม
กระต่ายแม็กซิมอย่างเงี้ยคือแบบตอนที่รู้จักกันตอนแรกก่อนแต่งงานเลยก็ต้องแบบต้องยอมรับว่ากระต่ายก็แซ่บกว่านี้อีกเออด้วยความที่เป็นกระต่ายแซ่บอยู่แล้วอ่ะคือเรื่องความแซ่บเขาไม่ห้ามแฟนไม่ห้ามก็คือเต็มที่เลยเป็นตัวของตัวเองเลยก่อนแต่งงานเป็นยังไงหลังแต่งงานมีลูกอยากแซ่บ
อืมอืม
ก็คือแซบคือเขาชอบให้เราดูแลตัวเองให้เราแบบแซบให้เราสวยให้อะไรอย่างงี้ได้แต่งตัวได้ใช่
อืมอ่ะแล้วพอเขาเห็นแฟชั่นเซ็ตล่าสุดเขาให้คะแนนเท่าไหร่
เต็ม10เขาบอกว่ากลับมาปิ๊งรักอีกครั้งใช่
เออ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 
ก็ดีใจที่แฟนบอกว่าเออแบบว่าพอเห็นกระต่ายถ่ายเซ็กซี่เซตนี้แล้วก็แบบรู้สึกตกหลุมรักอีกครั้ง
เออเออแล้วอย่างช่วงที่ผ่านมาที่เราต้องมีลูกต้องเลี้ยงลูกปล่อยหุ่นเพอย่างเงี้ยเรามีความกังวลไหมว่าสามีจะรู้สึกว่าไม่ชอบเราเหมือนที่เจอครั้งแรกไหม
<laughs> ค่ะ กังวลเหมือนกันนะเพราะว่า ด้วยความที่เมื่อก่อนน่ะน้ำหนักคือแบบประมาณ43เองใช่
อ่าโอ้
พอหลังมีลูกอ่ะมันขึ้นไปถึง60กว่านะตอนแรกแล้วตอนนี้ก็คือกลับมาเริ่มเหลือ47แล้วอะไรเงี้ยก็ลดไปโอ้โหเยอะ10กว่าโลแล้วอะ
อืมอืม
ตอนที่ขึ้นไปถึง60กว่าไม่มั่นใจในตัวเองเลยไม่ค่อยทำการบ้านกับแฟน
อ้าวเหรอ
<laughs> แล้วก็จะแบบว่าเราก็นอนกับลูกไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือต่างคนต่างแบบต่างนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แฟนเขาบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรแบบคือเขาอะก็คือแบบว่าหุ่นยังดีอยู่คือเขาอวยเราให้กำลังใจเราเต็มที่อยู่แล้วแหละแต่ด้วยความที่เราแบบผู้หญิงอะเนาะทุกคนอะมุกแม่และหลังคลอดด้วยอะมาม่าบูนู่นนี่นั่นคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบว่า เราก็โฟกัสแต่กับลูกไม่ค่อยได้ ให้เขาเรียกอะไรไม่ค่อยทำการบ้านกับแฟนหรือว่าแบบไม่ค่อยแบบหวานเท่าที่ควรด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่โชคดีที่แบบว่าคือแฟนเขาอะพยายามแบบให้กำลังใจเราแล้วบอกว่าเฮ้ยเข้าใจนะทุกคนพอมีครอบครัวมันมีความเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้านอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะร่างกายของผู้หญิงที่อ้วนขึ้นหรือว่า พอเราอยู่กับลูกบางทีเราก็เป็นอีเพิงหัวยุ่งนู่นนี่นั่นไม่ค่อยแบบว่าได้สวยเปย์เหมือนตลอดงานเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าโอเครีบหันมาดูแลตัวเองแล้วก็ทำในสิ่งที่อยากจะทำใช้ชีวิตให้มีความสุขใช่ก็คือต่างคนอ่ะต่างแบบเต็มที่กับลูกอยู่แล้วแหละเรารู้ว่าเรามีหน้าที่อะไรแต่ส่วนเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าอยากทำอะไรอย่างเงี้ยก็คือได้เต็มที่เหมือนเดิมค่ะ
แสดงว่าตอนนั้นกระต่ายก็เป็นกังวลว่าสามีจะไม่รักเพราะเราไม่ทำการบ้านไม่มีเวลาดูแลในความเป็น part สามีภรรยาเลย
มันก็ มันเขาเรียกอะไรไม่เท่าที่ควรมากกว่าก็คือแบบ คือคนภายนอกมองว่าอุ้ยแฟนเป็นกระต่ายแม็กซิมต้องแบบนู่นนี่นั่นแน่นอนเออแต่ความจริงผู้หญิงทุกคนอ่ะมันจะมี
เออ ต้องแซ่บตลอดเวลา
moment ที่แบบ เอ้ยขอเวลาฉันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ เหมือนกับว่าแต่ตอนนี้ก็ พยายามที่จะแบบว่า แบบมี moment หวานๆกันเหมือนตอนแรกที่แบบ พยายามเราสองคนพยายามแบบว่า พูดว่าอะไรเราก็มีอะไรก็เปิดใจคุยกันก็แบบว่าเอ้ยพี่ยังไงบ้างอะไรเงี้ยที่กระต่ายไม่ค่อยแบบมีเวลาให้เท่าไหร่นะเรื่องอย่างว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ เออก็แบบว่าก็เข้าใจแล้วก็
เขาว่ายังไงบ้างพอเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถตอบโจทย์ในความเป็นผู้ชายเขาได้มากเขาตอบกลับมาว่าอะไรบ้าง
อืม เขาก็แหมผู้ชายทุกคนก็ต้องการแหละเข้าใจแต่เราก็แบบว่านะเราก็มีเขาเรียกเขาเห็นเขารู้อยู่ว่าเราทำอะไรเราทำหน้าที่แม่เต็มที่เขาก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แต่ในความที่เราเป็นผู้หญิงเป็นเราก็รู้แล้วก็คิดว่าจะปรับตัวจะให้แบบหวานขึ้นสวีทขึ้นบ้างอะไรอย่างนี้ใช
แต่เราไม่ได้เบื่อใช่ไหมการทำการบ้านเราไม่ได้เบื่อใช่ไหม
่ จริงๆไม่ได้เบื่อแต่อย่างว่าพอกระต่ายปรับตัวเพราะแบบ มันต้องตื่นเช้าพร้อมลูกอ่ะ
มันมีกิจกรรมหลายอย่าง
ใช่มันทำให้เราต้องนอนไวเพราะลูกนอน2 ทุ่มแม่3 ทุ่มหลับแล้วอ่ะ
อืม
เออเพราะปกติเราก็บอกแฟนว่าเราจะส่งซิกด้วยการใส่ชุดนอนถ้าเราแบบว่าเอออยู่กับลูกเนี่ยเราจะใส่ชุดนอนเรียบร้อยแต่ถ้าวันไหนเราพร้อมเนี่ยเราก็จะแบบว่าเปลี่ยนเป็นชุดแม่แซบอะไรเงี้ยใช่ใช่ที่ส่งซิกแต่พอดีเราบังเอิญเราหลับก่อนอย่างเงี้ยในช่วงเวลาที่พัก
อ๋อเป็นทริคเหรอ อ๋อ เลยไม่ได้ไปเปลี่ยน
ใช่ส่วนใหญ่จะหลับก่อนเลยไม่ได้เปลี่ยนก็เป็นฮาๆไป
อืมอืมอืม แล้วณวันนี้คือมันกลับมาเติมเต็มกันมากได้แค่ไหนครับ
เติมเต็มได้ไหมคะที่ไหนก็พยายามปรับตัวค่ะใช่ต้องพยายามจูนว่าแบบโอเคฉันพอพาลูกเข้านอนเสร็จฉันต้องอย่าเพิ่งหลับนะ <laughs> ต้องมีเวลาของสองคนบ้างอะไรอย่างนี้อืม
อืม
ช่วงที่เราแบบไม่อยากทำการบ้านกับสามีกลัวเขาจะไปมีผู้หญิงคนอื่นไหมคะช่วงนั้น
กลัวนะกระต่ายคิดว่าผู้หญิงทุกคนต้องกลัวนะก็คือแบบพยายามก็มีแบบปรึกษาพี่สาวเฮ้ยเนี่ยกระต่ายอ่ะไม่ค่อยได้ทำการบ้านเลยอ่ะทำไงดีอะไรอย่างเงี้ยพี่สาวก็บอกเฮ้ยไม่ได้นะต้องหน้าที่แม่แล้วหน้าที่เมียห้ามบกพร่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็มานั่งคิดแล้วแต่ว่าเหมือนแฟนกระต่ายโชคดีที่เขาก็แบบว่าช่วยดูลูกไม่ค่อยเที่ยวแต่ถามว่ามีเที่ยวกับเพื่อนไหมก็มีบ้าง นานๆครั้งจะขอออกไปนั่งดื่มกับเพื่อนอย่างเงี้ยเราก็มีคิดเฮ้ย จะยังไงหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังไม่มีค่ะยังไม่มีข่าวอะไรออกมาว่าแฟนแบบนอกใจ
ไม่มีข่าวอะไร จริงๆเรามีถามเขามาเพราะเรามันเกิดภาวะนอยคนเดียวอย่างเงี้ยทั้งที่เราต้องดูลูกแล้วก็ต้องมากังวลกับสามีด้วยเราได้คุยกับเขามาปัญหาอย่างเงี้ย
<laughs> ยัง คุยค่ะกระต่ายเป็นคนที่ตรงๆมากแต่บอกว่าโอเคไปเที่ยวเนี่ยไปกับใครยังไงคือให้เคลียร์ชัดแล้วกลับกี่โมงอะไรเงี้ยทุกอย่างต้องชัดเจนแต่ว่า แฟนไม่ค่อยได้ไปเที่ยวเท่าไหร่โชคดีใช่
อืมอย่างนั้นวันนี้ก็คือกลับมาสม่ำเสมอเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
เออคือจะมีลูกคนที่สามอีก
ใช่ คือคนที่สามเนี่ยเดี๋ยวรอดูเศรษฐกิจก่อน
เออ
<laughs> เศรษฐกิจก็แย่อะเนาะแบบผู้ชายสองคนมันก็ค่าใช้จ่ายมันก็เยอะมากแล้วอ่ะใช่ใช่
โอ้โห ลูกชายสองคนเลย
ผู้ชายสองคนแต่ต่อไปต้องมีเรียนเนาะเด็กเดี๋ยวนี้โอ้โหก็ต้องเรียนถ้าอยากให้ลูกมีแบบว่าสังคมที่ดีมีอะไรก็ต้องแบบเรียนที่ที่ดีๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อมี connection ที่ดีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืม อืม
เราก็ต้องตอนนี้ก็ต้องเต็มที่กับลูกด้วยเนี่ยกลับมาทำให้หาเงินเผื่อแบบว่าเป็นส่วนหนึ่งส่งลูกเรียน
อืมอ่ะกลับมาแล้วทำอะไรบ้างตั้งเป้าว่าจะเออกลับเข้ามาวงการอีกครั้งเราอยากทำอะไรบ้างเพราะวงการมันก็เปลี่ยนไปมากสมัยที่
ใช่
เราเคยอยู่แล้วตอนนี้
ใช่ ใช่เปลี่ยนไปมากคือทำ YouTube ของตัวเองด้วยค่ะก็คือกระต่ายแซบก็คือ ก็กำลังดูแบบว่าสิ่งที่ทุกคนอยากเห็นอยากติดตามกระต่ายนอกจากการถ่ายแบบอย่างเงี้ยค่ะว่าจะสามารถดึงเพื่อนมาร่วมงาน featuring แบบทำอะไรกันได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแนวกระต่ายแซบที่คนอยากดูแต่ตอนนี้ก็เริ่มมีนะแบบว่าทำ YouTube เวลาเราแบบว่าเบื้องหลังการถ่ายแบบแบบคนไม่เคยเห็นมาก่อนแบบ เป็นแบบว่าเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีลงในช่องกระต่ายแซบ
คิดว่าอายุ 35มันจะเป็นปัญหากับความเซ็กซี่ของเรามะ
Channel นี่ก็แต่สำหรับกระต่ายนะกระต่ายคิดว่ากระต่ายตอนเด็กๆก็ยังไม่สวยอะไรมากมาย
อ่ะ
พอ30หรือพอมาถึงตอนช่วง35เนี่ยรู้สึกว่าเป็นช่วงที่ผู้หญิงแบบว่าโตเต็มที่เป็นสาวเต็มที่แล้วรู้สึกว่าสวยเต็มที่แล้วถ้าเรายังดูแลตัวเองคือช่วงนี้คือช่วงที่สวยนะ
แสดงว่าช่วงนี้คือสวยแบบมั่นใจ
คือมั่นใจว่าสวยกว่าก่อนแต่งงาน
อ๋อ
ใช่ใช่เหมือนตอนนั้นเหมือนเราก็แบบยังไม่ค่อยเข้าที่อะไรอย่างงี้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ก็มันคิดว่าน่าจะดูดีขึ้นสวยขึ้นใช่
อ่าอ่าอ่า สุดท้ายแล้วให้ฝากว่าเราจะทำอะไรบ้างผลิตภัณฑ์อะไร
อ๋อก็สุดท้ายแล้วนะคะก็อย่างอื่นก็ขอฝากนะอย่าเพิ่งลืมกระต่าย ติดต่องาน ได้แล้วก็สิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้นะคะมีกระต่ายแซบ Channel ค่ะแล้วก็ช่อง นอกจากช่อง YouTube แล้วตอนนี้นะคะก็มีเพลงด้วยไม่รู้ได้ฟังกันหรือยังเพลงอยากโดนนะคะที่ปล่อยซิงเกิลแรกไปแล้วก็ต่อไปนะคะจะมีเพลงที่2แน่นอนในปีหน้าค่ะ